สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบรรจุขุดสุขวัเดอ้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องดาราสวรรค์เนาะวันนี้เขาจะพาหย่างไปซื้อตะมหุงเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปบลงไปชนกันเลยตอนนี้เขากำลังหย่างไปเนาะไปกับน้องมีแล้วก็สาวปอจักทั้งนี้แหละบูบับหอดไว้อะไรเลยมันขึ้นไปนอนบ้านสาวแคร์เนาะพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นเขาก็ะชิกกรนะเลยวันอังคารเนาะนี่ยังเป็นวันจันทรเนาะหย่างไปกับสาวมิป่ปอ นี่แล้วว่าชีแยกมีตำยังแนนเนาะมีมาเถี่ยวมาเถี่ยวปักซีได้หั่ไบ้เที่ยวได้บด้เที่ยวเต็มที่ได้ไดไดจักดอกยังเนาะนี่ก็จะมักปลูก มกนาบ้านใหญ่เรียลอมันเป็นบ้านน้องมีเนะาะมันนี่ก็จะมันนอนบ้านน้องมีคือเ่าอือชาของเมื่อแต่เด็กเห็นจะได้นางหัวอะไร ผัาคาดะตำหุ่งเนาะแซ่บขักถ้าได้กินสดๆมักคือ,อยังไงพวกนียหัวม,มาเที่ยวใส่เกือบเตะแต่ละคนไม่ธรรมดาสุดยอดเหลีเดอร์สบาย <c oughs> ดีน้อแต่ละคนเนราใส่ฮอดทุ่งตีนมาเนี่นนย ล่านี่บ่เออนี่ได้หอนล้านเลยตัวค่าอะไรเกินแล้วจะรับไหมขนมขนมตำยังไหมตำยังก่อตำชุกตำดิบตำยังอ่ะ

ตำปาเหตั่วมกนวักต้มะหุงใช่กักระปุ้นขันตำป่าแล้วก็มีหัวหอยมีหน่อไม้มีนลายอย่นนะนัเรืเอต้ป่าต้มซุกตำดิบแล้วเ่ตัวแด้ต้มซุกตัวแดกต้มดิบต้ซุปในใสยังงเอออ่าตำดิบดิะ เออเอาเตาตำดิบเขีนกระเบียว่ายืดยืดม่ะดิตอ่าสองตั้มจังไรผลไม้ชวนผลไม้นำเนาะย้ายเราบบกินบ่ฮะเฮ้อดูแล้วขับรถมาก็ได้รถรถมีบ่ ไดเน้อโอเครับเอาก็ได้สั่ง <festivals> ก <bring S 2> ินอยู่นี่เนาะตําสุกตําดิบเบเบิ่งสิอโมากินตําสุกตําดิบเดี๋ยวค่อยกินบ่หมู่บ้านก็ขึ้นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรเนาะเฮายังบ่ได้เมือซื้อตํากินพี่น้องกินอยู่้านไปใช้กินตําคือเก่าตํามีตํามามาแล้วเนาะ แน่ค้าม่แต่ชวันครบเท่าไรเนาะอ่าระแดกกระต้มเองบ่เด็กตะปุกบักยังอาหารตำสั่งก็มีบ่ตะกี้เ็ดยูเนกบโยกไอตำอย่างเดียวบ่หกหรือสิบพันเนาะมีตำหมี่ตำซัวตำม่ว สารผัดตำโอ้มีน้ำสุกอีกนี่คือตำดิบเด้อพี่นอ้องหน้าตาตำดิบเป็นตาขนาดตาตัวไองนะสบายดีพี่นอ้อง คุณเนาะหวังเราตำปกติเราก็จะมีอาหารตำสั่งพอมแต่ก่อนเราเคยไปตำยุงเทปมาเนาะแล้วก็เลยได้อาชีพมาเนี่ยคือการตำตำหม,มวดตำชวดตำหมี่ลงมือเลยไหมสะพอม,มอแต่ก่อนเจ้าไปเฮียตำมาจงใส่ไ่ไปเฮียเบียร์เ <laughs> ออ <laughs> ไปเฮีย,ย,ยเบียร์อยู่ไทย, <laughs> ยกไปขายสมตำเนี่ยบ่ อาหารตำสั่ง,เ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 ,งเอเอแล้วก็ได้อาชีพมาไหม,มเราขายอาหารตำสั่งเนะเาะแล้ก็เลยได้อาชีพมาตำสมตำม,มาตำขายอยู่บ้านเฮาเพิ่งหรอปะเออสี่ห้าปีแล้วพี่น,อน้องจะเที่าวนาจนจริงเนาะเดี๋ยวไปหากินนมกันจะก่อนไปคนหน้าคอนเฟิร์มเลยไหม,ม,ม,มผู้เสื้อแดองค่ะแซ่บปะ แซบเออแซบแซบมาแล้วสับับปอใครก็เฟือวานนีเอเยเนเฮงเลยเนาะถดเดียวเนาะเฟิงวานนี่เนาะคอยคกินบอนม่ใหญ่น่ะเราเห็ดชาลเฟอถเดียวนะบ่ตนั่งกินเเนเบิ่งราคนอยู่งเราเห็ดเกินใ่นะมเกินหมูกจะกินเบิดเลยไหม ก็นาว่าอียย้อันรับบดีอันจุ่มลงในหม้อเหอแม่เราเอาน้ำห่อนน้ำห่อน้ำห้อน้ำห่อนำเอ้าแม่บอดี้จุ่มเดี๋ยวแม่แม่แม่อันนั้นจะเป็นตำตีนตำซุปเปอร์ตีนไก่มาเดยวพี่น้องกินดำกันลงมือแล้วได้ ตำกินตำดิบก่อนเนาะเออเอินแปีกกันเนาะเอินต่างกันอะไรอย่ี้นี่เอินเดือนนึตำดิบตำดิบเนี่ยนั่งดูก่อนคำตำเช่นกระเปียกกับเอินตำชุก<อ>ตำหม,มี่มาม,ะม,ะมะ่านี่เลยสามสิบกว่าบาทเนาะตัวหนึ่งได้ชิมนหนาไหม จิ้พันนะอะไริ้พัน0 0นี่เป็ต้มนีมากกับมาเนาะพี่น้องเมนูต้มเมื่อี้คะกินอยู่สวรรค์บุกขับมากินอยู่ปักเซ่เนาะผิ่นกระตัมแซ่บเนาะเทลงกันเลยนะเทสเออ ร้านนี้เพิ่อนก็เปิดมาหา6ปีแล้วเนาะหา6ปีแล้วเพิ่อนก็ได้อาชีพมาจากประเทศไทยแหละเพราะว่าเพิ่อนไปเห็นงานอยู่ไทยเห็นงานอาหารตำสั่งเพิ่อนก็เลยมาเปิดเถื่อนคงเองนี่เป็นเพื่อนคนไปฟังให้ได้เสพความาแม่ชวนใหญ่ไหมเอาหาเห็ดกเจียวกับไปเด้อเห็ดกรยเตี๋ยวเป็ดไข่บ่อเอาบ่อเป็ดเหรอเป็นอะไรป้อมเพราะว่าบ่อเอามันมันต้องลงทุนรายได้เป็ด มันบุกขี้กุเตี่ยวเนื้อธรรมดาเนาะเขียงพะโล่ยังอีอยังอีกเอบบุพ่อเพไว้เนาะคำคำกุเตี่ยวเนื้อธรรมดาผัดต้มเทน้ำฉุบกันพวกไหนเนาะอันนี้ผัดเครื่องพะโล่เครื่องยางเขาต้องพัดเขาต้องยางเดย์รวยเจ้าเช่าขึ้นใช่หลงย่างบ้านเขาเขาบุเขาก็บุค่อยกินกุเที่ยวเป็ดบ้านเจ้าบุนิมนิยมกินกุเที่ยวเป็ด หัวมืแดงก่อผมเยยงกินนะเดี๋ยวขิงจะเท่าไหร่แล้วเด้ะเรียกว่าเมืองแดงเราไปไหนไปไหนเนาะเไปไหนซีไซม์มากินอีกยำมันยังวาวแข็งกระเทียมกระเทียมบ่กระเทียมขวบเลยตอนนี้ก็เบิดเลยรู้สึกว่าอิ่มอยู่บ่เนี่ย ผูกเสื้อแดงค่ะรู้เต้าคนลูกค้าเราก็เริ่มมาลายเนาะยิงต้นเที่ยงเชียงลายแล้วนี่ลูกค้าประจําเป็นน้ำเท้าเหนื่อยมาเขาเลยอยากนะไหมถูนได้ข่าวขาวตัวเองอีกเฝันบอธรรมดาแล้วมีน้ำสุกไหมสดพวกจะเป็นลูกค้าลาบอะไรก็แล้ว เราเห็นค,คนช่วยไหมคนช่วยเสื้อแดงมากินพอะไรเดี๋ยวพูดเทวะเทว,ะวิบไวายที๋ยวตอนนี้สามีเพิ่งสั่งมาให้ยายเนาะให้คุณแม่เพื่อทุกขเขาก็กินแล้วแหละไรเนี่กินตำกับน้ำสุกมาเนี่ย่ะกระลูก,กค้าเพื่อกลังเมาหุดหูดหูดเนาะชือวันไลายพอาะจมวน สดน้าบันนี้เบิด์ตเลยแต่อีต้นเนาะตอนนี้เรากินอิ่มแลต่พอนกันยางขึ้นมือตุยลุยตุยลุยแต่ละมือก็คือบอกว่าได้กินเข่าลายนะเนาะเพิิ่่นนเพได้กินผักคากินดิบได้จะเขาบอกินดิบกินกับตำมะหุ่งหรือตำยังกระแซบได้ผักสะอมผักคา เอาละพี่น้องวันนี้กับบได้ยังกินอิ่มกับท่านลดทั้งหมดร้อยกว่าบ,บาทเนาะให้ดีตำดีเนาะเราให้น้ำสุบน้ำโอเค okay, พี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็อนที่ขอจบคลิปเอาไว้ชั้นนี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หรือกดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อสิบภพลาดคลิปให,ใหม่จากสองของเราพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย